สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cryptopop นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู Altcoin นะซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้มีการเล่นเหรียญ Altcoin เหล่านี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าจุดประสงค์ที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างตื่นกล้องมากเกินไปนะครับแล้วก็อยากจะออกคลิปบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยชินกับการออกกล้องสักทีนะครับก็เลยพยายามจะทำคลิปบ่อยๆก็เหรียญเหล่านี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆคงอยากรู้แหละในช่วงเวลานี้นะครับมันจะมีทั้งเหรียญซิ่งนะครับเหรียญเอาคอยต่างๆเนาะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมีเหรียญที่ผมเล่นบ้างหรือไม่ได้เล่นเลยนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับทุกเหรียญบนโลกนี้นะครับเหรียญเอาคอยเนี่ยมันไม่สามารถแยกตัวออกจากบิตคอยน์ได้ในตอนนี้นะครับคือ ถ้าเกิดว่าพี่ใหญ่หรือว่าบิตคอยน์เนี่ยเกิดการ ร่วงระนาวหรือว่าเกิดการตกอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับเหรียญเอาคอยต่างๆหรือว่าทุกเหรียญเลยเนี่ยก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้นะครับก็คือจะตกตามพี่บิตคอยน์ไปตามๆกันนะถึงแม้ว่าอาจจะมีบางเหรียญนะครับที่อาจจะวิ่งสวนทางพี่บิตคอยน์ไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะตกตามบิตคอยน์อยู่ดีนะครับก็มาดูกันเลยนะเหรียญแรกนะครับเหรียญ Doge นะครับก็เพิ่งมีการเปิดให้ขายใน Bitget กับ โอ เค เอ็กซ์ ไปเลยนะครับมันมีการให้ทำ AirDrop ด้วยนะครับตัวผมก็ได้มาเล็กน้อยเนาะแต่ว่าก็มีการขายไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันมีข่าวเรื่องที่เจ้าของ Telegram นะครับโดนจับเนาะก็เหรียญ Doge เนี่ยนะครับเป็นเหรียญมีมของ chain Tron นะครับก็ถ้าเกิดว่าดูจากกราฟตอนเนี้ยผมคิดว่ามันดูอะไรแทบไม่ได้เลยนะมันอาจจะเป็นการที่ดูได้ใน time frame แค่หนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะเห็นเส้น Stochastic อาร์ เอส ไอ ตกลงมาอยู่ในโซน Oversold คือบอกตามตรงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเล่นยังไงนะครับคือกราฟมันแทบจะดูอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ค่อนข้างจะทำ higher low higher low lower low lower low นะครับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะตกลงไปต่อได้นะถ้าเกิดว่า ดูจากกราฟผมบอกตามตรงว่า มันค่อนข้างจะใหม่เกินไปจนดูอะไรไม่ได้อาจจะต้องเป็นการเข้าไปดูใน community นะครับไปดูข่าวไปดูอะไรอย่างนี้แทนก่อนละกันในช่วงนี้นะครับ แต่ส่วนมากเหรียญมีมใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มักจะนะครับมักจะไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นกับเหรียญนี้นะครับมักจะปั๊มก่อนแล้วก็ร่วงลงนะครับแล้วอาจจะค่อยๆเก็บแรงเก็บแรงจนวันหนึ่งปั๊มขึ้นไปถ้าเหรียญมีมเหล่านั้นมันเป็นที่นิยมนะครับเมื่อกี้เราดูเหรียญซิ่งกันไปแล้วนะก็มาดูเหรียญ เอ ดี เอ กันบ้างนะครับเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่า community แล้วกันหรือว่า Diamond Hand ของ เอ ดี เอ เนี่ยค่อนข้างจะ ถือไม่ยอมปล่อยนะครับเราก็ต้องดูตามหน้ากราฟนะครับว่ามันยังดูดีไหมยังมี potential ที่จะขึ้นไหมถึงแม้ว่าคนบางคนใน community ของ เอ ดี เอ เนี่ยจะบอกว่าอนาคตมันจะไปห้าดอลสิบดอลอะไรก็ว่าไปเนาะแต่เราก็ดูตามกราฟนั่นแหละอันนี้จะเป็นใน time frame วันนะครับต้องบอกว่า เอ ดี เอ เนี่ยนะครับไม่ค่อยขึ้นตามพี่ใหญ่เลยนะคือ บี ที ซี เนี่ยนะครับมีการวิ่งขึ้นไป อยู่เหนือ high เก่าแล้วเนาะแต่ เอ ดี เอ เนี่ยหลังจากตลาด bearish มาเนี่ยนะครับขึ้นมาลงขึ้นมา มันยังคงทำทรงเป็น Higher low ไปเรื่อยๆอยู่เลยนะ ถ้าเกิดว่าผมตีเป็น parallel channel ขึ้นมาให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ มันค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า ขึ้นมาชนเส้นสีเหลืองข้างบนแล้วกันนะครับ แล้วมันก็ ร่วงทันทีเลย ไม่มีการเลยขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะมองกาวๆแล้วกันนะครับ มองเป็นแบบว่า มันทำทรงเป็น bull flag อยู่นะ ได้ไหมก็ได้แหละ แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดมันยังไม่มีการเบรกขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีเหลืองตรงเนี้ยนะครับ มันก็คงไม่สามารถเป็น bull flag ได้หรอก ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามาดูที่ Stochastic อาร์ เอส ไอ เนี่ยนำพี่ใหญ่ Bitcoin ไปอีกนะครับ คือ จากคลิปเนี่ยเราจะเห็นเนาะว่า บี ที ซี เนี่ย Stochastic อาร์ เอส ไอ เพิ่งหันกลับมาตัดลงถูกไหม แต่ เอ ดี เอ เนี่ยนะครับ แทบจะลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นปะข้างบนแล้วนะครับ ถ้าเกิดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นปะข้างบนเนี่ยก็แน่นอนนะ ทุกคนก็คงรู้นะครับว่ามันคือการดูไม่ดี ส่วน อาร์ เอส ไอ ของ เอ ดี เอ เนี่ยรู้สึกว่าพยายามจะขึ้นไปยืนเหนือ high เก่านะ แต่มันขึ้นไปยืนไม่ได้นะครับ ก็ ต้องรอให้มันยืนได้แหละ ถ้าเกิดคุณจะเล่น เอ ดี เอ นะ ถ้าเป็นคำแนะนำจากผมนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะเล่น เอ ดี เอ แล้วกัน สิ่งที่คุณควรสังเกตที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการที่ อาร์ เอส ไอ ขึ้นมายืนเหนือ high เก่าได้แบบปิดแท่งนะครับ แล้วก็ Stochastic อาร์ เอส ไอ หันกลับขึ้นมาตัดขึ้น และสุดท้ายก็คือแท่งเทียนขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเหลืองข้างบนตรงนี้ทำเป็น bull flag จริงๆได้เนี่ย ค่อยเข้าไปเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ย ดูนะสมมุติว่าพี่บิตคอยตกจริงๆนะครับ เพื่อนๆคิดว่า เอ ดี เอ มันจะรอดไหมมันก็ไม่รอดหรอกนะครับ แล้วมันก็คงจะตกลงไปทำ low ที่ต่ำกว่า low เก่า แต่ถ้าเกิดว่าพี่ใหญ่บิตคอยขึ้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหมนะ คือ เอ ดี เอ เนี่ยเป็นอะไรที่แปลกนะ คือบิตคอยขึ้นแต่ เอ ดี เอ ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแย่กับคนที่เขาแบบ ถือ เอ ดี เอ มานานนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี เนาะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยต้องพูดตามตรงนะว่า มันยังไม่เลือกทาง อันนี้เป็น time frame week ของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เราจะเห็นได้นะว่ามันกำลังทำทรงเป็น descending triangle นะครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะ ทรงเนี่ยนะครับ ส่วนมากแล้วมันมักจะ ตกต่อถูกไหม แต่ต้องบอกว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ทำทรงเนี่ยนะครับ มาเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า วันนะครับ อันนี้คือนานมากนะ แบบว่าหลายปีเลยนะครับ ปัญหาของมันตอนนี้นะครับ ก็คือมันไม่สามารถ เบรกเส้นสีขาวข้างบนนี้ขึ้นไปได้ แล้วมันก็ไม่ตกลงไปอยู่ต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินข้างล่าง ผมจะยกตัวอย่างเหรียญหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ คือเหรียญที่ทำทรงเป็น descending triangle มาก่อนนะครับ คล้ายๆกับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี แหละ เพียงแต่ว่า เราจะเห็นได้นะครับว่ามันทำทรงเป็น descending triangle มันไม่ได้มีความจำเป็นนะครับ ว่ามันจะต้องตกลงไปข้างล่าง ถ้าเกิดมันสามารถเบรกเส้นสีขาวข้างบนขึ้นไปได้ มันจะ ขึ้นไปอย่างแรงนะ ลองมาดูนะครับว่ามัน sideway มาเป็นระยะเวลากี่วัน อันนี้เนี่ยได้มีการทำทรงเป็น descending triangle นะครับ มาเป็นระยะเวลาประมาณ หกร้อยห้าสิบแปด วัน พอมันสามารถเบรกได้ ย้ำนะครับว่าพอสามารถเบรกได้ ราคาจาก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ดีดขึ้นไป ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นไปถึง เจ็ดร้อย เลย ผมคิดว่าจุดที่ควรสังเกตที่สุดเนี่ย ควรจะเป็นเส้นสีขาวตรงนี้แหละว่ามันเบรกได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีรอบใดรอบหนึ่งที่มีการเบรกขึ้นไปอย่างชัดเจนอย่างเงี้ย โอเค ผมคิดว่าน่าเสี่ยงนะครับ น่าเข้า เอ็กซ์ อาร์ พี มากๆ แต่บางเหรียญนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ คือเบรกไม่ได้แล้วก็ทำทรงเป็นร่วงลงไปอย่างนี้ก็มี แต่คำแนะนำของผมนะ ถ้าเกิดคุณจะเล่น เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ให้มันเบรกเส้นสีขาวข้างบนเนี่ยขึ้นไป ปิดแท่ง โอเค คุณอาจจะค่อยซื้อก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เหรียญกบ เหรียญเปเป้นะครับ ก็หลายคนน่าจะชอบนะครับ มันเป็นเหรียญค่อนข้างปั่นเนาะ แล้วก็เวลาวิ่งทีเนี่ย โอ้โห กำไรหลายเท่านะครับ แต่เวลาเสียทีก็หลายเท่าเหมือนกันนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ เหรียญเปเป้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นต้นน้ำนะครับ คุณทิ้งได้สบายอยู่แล้วแหละ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นตอนนี้ ก็ควรจะดูว่าแนวรับแนวต้านของมันอยู่ตรงไหนถูกไหม สำหรับคนที่อยากจะไปซิ่งเหรียญเปเป้นะครับ ก็อันนี้นะครับผมตีแนวรับแนวต้านขึ้นมาให้แล้ว แนวรับของเปเป้เนี่ยนะครับ มันจะมีตรงเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ เป็นแนวรับต่างๆที่ผมคิดว่าค่อนข้างสำคัญสำหรับเหรียญเปเป้นะ ถ้าราคาตรงนี้เอาอยู่นะ เพื่อนๆไปดูเลขตรงนี้เองนะครับ ผมไม่ได้พูดนะ มันค่อนข้างจะศูนย์เยอะเกินไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเอาอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test แนวต้านข้างบนนะครับ ก็จะเป็นแถวนี้แหละ แล้วก็ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ารับไม่อยู่นะครับ ตรงนี้รับไม่อยู่ก็มีโอกาสที่จะลงมา test ตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาดู Stochastic อาร์ เอส ไอ ประกอบนะ ใน Time Frame เล็กเนี่ย มันดูไม่ดี แต่ใน Time Frame Week มันดูดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใน Time Frame เล็กมันดูไม่ดีเนี่ย แต่ใน Time Frame Week ดูดีเนี่ย เพื่อนๆอาจจะชั่งใจดูก็ได้นะ ว่าอาจจะเป็นการบอกมาว่าในช่วงระยะสั้นหรือว่าระยะกลางๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เหรียญเนี่ยตกลงไปได้ แต่พอรอไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันอาจจะมีปั๊มปริศนาหรือว่าการขึ้นปริศนาขึ้นมาได้นะ ถ้าเกิดว่าในระยะยาวมันดูดีนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราจะเห็นว่า Stochastic อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Week เนี่ยของเหรียญเปเป้นะครับ มีการตกลงมาอยู่ในโซน Oversold เกือบจะต่ำสุดเลยนะครับ แบบว่าอยู่ที่ค่าประมาณ สี่ เลยเนาะ ส่วนเส้นสีน้ำเงินเนี่ยตกลงไปถึงศูนย์เลยนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่าปิดแท่งแท่งหนึ่งเนี่ยเป็นการ confirm ว่ายืนเหนือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ได้ไหม ถ้ายืนเหนือได้ก็อาจจะน่าเล่นก็ได้นะ ไม่รู้นะ ผมแค่พูดไปตามกราฟแบบคนไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพื่อนๆไปชั่งใจเองดูแล้วกัน ถ้าจะซิ่งนะครับ ผมขอแนะนำว่าอย่าเล่นเยอะนะครับ กำไรส่วนมากเนี่ยไม่ได้มาจากการซิ่งนะ จากประสบการณ์ที่ผมเทรดมาหลายปีนะครับ กำไรส่วนมากมาจากการเก็บและถือยาวนะครับ ในจุดที่มันควรเก็บและขายในจุดที่มันควรขายนั่นเอง ทีนี้นะครับมาถึงเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญโซนะครับ ก็ดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคล้ายๆพี่ใหญ่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะครับ คือ มันดูเป็นอะไรที่ ยังไม่ยืนเหนือเพดานชั้นที่สองนะครับ คืออย่างเหรียญ บี ที ซี เนี่ยเราจะเห็นว่าขึ้นไปยืนเหนือเพดานชั้นที่สองแล้วถูกไหม แล้วก็ตกลงมาอยู่ในช่วง เพดานชั้นที่สองนะครับ แต่เหรียญโซเนี่ย เหมือนจะขึ้นไปชนแนวต้านแล้วผ่านไปไม่ได้นะครับ แนวต้านที่ผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย จะเป็นแนวต้านของโซที่ค่อนข้าง ดูแข็งที่สุดในช่วงณเวลาแถวนี้นะ ส่วนแนวรับของโซเนี่ยนะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นะ ถ้าเกิดมันผ่านเพดานชั้นที่สองไม่ได้ แต่ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสจะขึ้นไปชน สองร้อยสาม เลยนะครับ และแน่นอนนะครับใน Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็คือเหมือนพี่ใหญ่ บี ที ซี เลย มันกำลังตัดลงนะครับ แต่ตัดอยู่ในโซนข้างบน ก็ถ้าเกิดว่าลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นปะข้างบนแล้วเนี่ยก็เริ่มดูไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใน time frame ใหญ่ คล้ายๆกับ บี ที ซี คือกำลังตัดขึ้นและรอแท่ง confirm นะครับ แท่งนี้เนี่ยจะเป็นการ confirm นะว่ามันตัดขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมันปิดแท่งแล้วตัดขึ้น ก็แปลว่าเป็นอะไรที่ดูดีถูกไหมครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นะครับยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปยืนเหนือ high เก่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบนี้นะก็เบรกไม่ได้นะครับ รอบนี้ต้องมารอดูว่าจะเบรกได้ไหม ถ้าเบรกไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นการทำ high ที่ต่ำกว่า high เก่าไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ลงไป test แถวแถวหนึ่งร้อยสามสิบ นะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเล่นโซมาก่อนนะครับ ก็ รอดูแล้วกันจุดที่ควรจะซื้อถ้าเกิดมันมาถึง เอาเป็นว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยอาจจะเริ่มน่าเสี่ยงในการเข้าไปเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ถือมาอยู่แล้วแล้วดอย ก็คิดว่าต้องให้มันเบรก เพดานชั้นที่สองแถวเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยให้มันเบรกขึ้นไปได้ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นการขึ้น run trend ขึ้นไปต่อถึง สองร้อยสอง นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ สามารถมาสมัคร Exchange Bitget ได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครผ่านลิงก์สมัครใต้คลิปได้เลยนะครับ จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะเป็นเทรด future นะครับ หรือว่าเทรด spot เนี่ย เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมมากกว่าการสมัครด้วยตัวเอง หรือว่าการเล่นกับ Exchange อื่นด้วยนะ สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อ หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ เวลาเราเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยเราอาจจะเสียประมาณ สอง สาม ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครผ่านผมนะครับ แล้วก็เล่นใน Bitget เนี่ย เราอาจจะเสียแค่ หนึ่ง สองเงี้ยนะครับ เพราะว่าได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.